วันนี้เราประเมินอะไรยังไงบ้างคะหรือว่าแบบเราพร้อมขนาดไหนยังไง
ก็วันนี้ก็แล้วแต่ดุลพินิจของศาลนะนะครับว่าศาลท่านจะฟังว่าเป็นอุบัติเหตุหรือว่าเป็นประมาท เพราะเพราะประเด็นในคดีก็มีอยู่แค่นี้แล้วก็มีการแจ้งความเท็จไหมมีการยุยงส่งเสริมให้แจ้งความเท็จไหม แล้วก็ทำลายหลักฐานไหมหลักๆประมาณนี้ นะครับ
จากที่ผ่านมาเรื่องของข้อกฎหมายหรือคดีที่เราไปสู้กันอย่างเงี้ยค่ะเราคิดว่าแบบมั่นใจขนาดไหนยังไง
ก็มั่นใจในหลักฐานของตำรวจภูธรภาคหนึ่งและอัยการคดีนี้หลายๆคนยังไม่เข้าใจนะว่าคุณแม่ไม่ได้เป็นโจทย์นะคุณแม่เป็นโจทย์ร่วมพนักงานอัยการเป็นโจทย์ เพราะฉะนั้นพยานหลักฐานในสำนวนก็เป็นพยานหลักฐานของ กองบัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่งแล้วก็สำนักงานอัยการเมื่อเช้านี้ผมก็คุยกับอัยการแล้วอัยการก็มีความมั่นใจนะครับแล้วก็เชื่อว่าการตัดสินในวันนี้ น่าจะเขียนคำพิพากษาอย่างละเอียด ตั้งแต่เริ่มเกิดเหตุในชั้นสืบสวนสอบสวนนะครับแล้วก็การสั่งฟ้องอะไรต่างๆเนี่ยน่าจะเขียนให้ละเอียด เพราะว่ามันมีประเด็นที่ทางโซเชียลหรือประชาชนมีความแคลงสงสัยเกี่ยวกับเรื่องการทำคดีของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ เท่าที่ผมทราบมาก็น่าจะมีการเขียนคำพิพากษาอย่างละเอียดเลยปิดช่อง ไม่ให้คนอื่นเอาคำพิพากษาไปหาประโยชน์เท่าที่ทราบนะคือสามคือจะคือจะปิดช่องหมดเลยอะนะครับเชื่อว่าอย่างนั้นนะครับ
ปิดช่องนี่รวมถึง ดี เอส ไอ ด้วยไหมคะ
อ๋อไม่เกี่ยวฮะ ดี เอส ไอ จะทำอะไรก็ทำไปนะฮะแต่จะปิดช่องหมดเลยว่าอะไรที่สังคมสงสัยผมเชื่อว่าศาลจังหวัดนนทบุรีแล้วก็ อธิบดีผู้พิพากษาศาล ภาคหนึ่งเนี่ยนะฮะน่าจะเขียนคำพิพากษาแบบละเอียดคล้ายๆคดีแอมไซยาไนด์พอดีผมเป็นทนายความคดีแอมไซยาไนด์ด้วยอันนั้นใช้เวลาอ่านคำพิพากษาสามชั่วโมงนะ ละเอียดทุกขั้นตอนเลยจะปิดช่องหมดที่จะไป เอาไปทำคอนเทนต์อะไรไม่ได้นะครับผมเชื่ออย่างนั้นครับ ครับ
ในวันนี้คุณแม่มีความกังวลหรือว่าบอกอะไรกับเราเป็นพิเศษไหมคะ
เอ่อคุณแม่ ก็ยอมรับคำตัดสินของศาลนะไม่กังวลนะคุณแม่คุณแม่ไม่ได้ผูกพยาบาทอะไรกับ จำเลยในคดีนี้นะ ก็ให้อภัยทุกคนนะครับเมื่อคืนนี้แล้วก็เมื่อคืนนี้คุยกันนานอยู่สิบนาทีได้ครับ
วันนี้เมื่อเมื่อสักครู่คุณแม่ที่ผ่านมาก็ไม่ได้มีการให้สัมภาษณ์อะไร ได้มีการพูดคุยกันไว้ก่อนไหมครับว่า ยังจะไม่ได้พูดคุยตอนเช้าอะไรอย่างเงี้ย
ก็คุณแม่ ตั้งแต่เมื่อคืนแล้วยังไม่อยากให้สัมภาษณ์ก็รอคำฟังคำพิพากษาก่อน นะครับแต่ว่าก็ยอมรับคำตัดสินของศาลนะครับถ้าคู่ความคนไหนไม่พอใจก็ใช้สิทธิอุทธรณ์ฎีกาได้นะครับ เฉพาะคู่ความนะบุคคลภายนอกไปอุทธรณ์ฎีกาไม่ได้เฉพาะคนที่เป็นคู่ความนะครับ
แล้วช่วงระยะที่ผ่านมาค่ะ ทางด้าน สาม คนบนเรือ อย่างเงี้ยค่ะ มีติดต่อคุณแม่มา หรือว่ามีการพูดคุยกันเป็นพิเศษบ้างไหมคะ?
สามคนบนเรือจำเลยที่หนึ่งก็คือ คุณแซนจำเลยที่สองคุณจ๊อบคนที่สามกติกไม่มีไม่มีใครติดต่อ นะครับมีแต่คุณแซนยื่น คำร้องต่อศาลวางเงินสด หนึ่งแสนบาท ในวันพิจารณาคดีครั้งสุดท้ายถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะเป็นเดือนมีนาหนึ่ง หนึ่งแสนบาทแต่ไม่ได้ยอมรับผิดนะ
ครับ
อือฮึ
นะครับเป็นการชดใช้เงินด้านมนุษยธรรม ครับ
พี่เดชาถามทีนี้ย้อนความนิดเดียวพี่กรณีนี้เนี่ย สองคนสารภาพในชั้นตรวจพยานหลักฐานแต่สี่คนนี้เนี่ยปฏิเสธ
อืม
มันมีจุดหักเหอะไรนิดเดียวที่ทำไมสี่คนนี้เขายังเชื่อมั่นในตัวเขายังปฏิเสธในตอนนั้นเพราะว่ามันเป็นคดีเดียวกันแต่แรกถูกไหมฮะ
ครับ
ทำไมถึงปฏิเสธที่นิดเดียวฮะ
อืม เท่าเท่าที่ผมทราบนะคือปอกับเบิร์ดเนี่ยเขาเป็นคนขับเรือสลับกันขับเขาก็ยอมรับสารภาพแล้วก็ชดใช้เงินให้คุณแม่ไปรวมๆแล้วทั้งหมดน่าจะประมาณสักเก้าล้านได้ประมาณนะก็จ่ายประมาณสักสองล้านแล้วก็ผ่อนประมาณเดือนละสามหมื่นเป็นเวลายี่สิบปี เอ่อตราบใดที่คุณแม่ยังมีชีวิตถึงก็รับยี่สิบปีเดือนสามหมื่นส่วนคนที่อยู่บนเรือเนี่ย เท่าที่ผมเคยคุยกับทางจำเลยและก็ทนายความนะเขามองว่าเขาไม่ได้ขับเรือ เขาเป็นแค่ผู้โดยสารเพราะฉะนั้นเมื่อเป็นผู้โดยสารเนี่ยเขาก็ไม่มีหน้าที่ต้องไปดูแลแตงโมเขาสู้แบบนั้นนะ นะครับว่านะไม่มีหน้าที่เพราะว่าคนที่ต้องรับผิดชอบคือปอกับเบิร์ดเป็นคนขับเรือเหมือนเวลาเราขับเรือขับรถไปแล้วมีคนตกเรืออะไรเงี้ยคนขับต้องรับผิดผู้โดยสารไม่ต้องรับผิด แนวทางการที่เขาปฏิเสธแบบนี้ครับ
แต่ในส่วนของกรณีสองคนแรกที่รับสารภาพเนี่ยมันมีคุณหนึ่งคนที่ก็คือขับเรือ
ครับ
นั่นคือหมายความว่าคือคุณยอมรับสารภาพเป็นต้นเหตุ แต่ในส่วนอีกสี่ท่านที่มีการพิจารณาตัดสินในวันนี้
ครับ อืม อืม
โอกาสที่มันจะอ่า โอกาสที่จะ ไม่ได้รับโทษมีความเป็นไปได้ไหม เมื่อเมื่อเขานั่งอยู่บนเรือเฉยๆ
เอ่อ อันนี้เป็นข้อต่อสู้ของจำเลยบนเรือนะครับทุกคนอย่างที่ท่านถามฮะ นะครับแต่ก็ อัยการเนี่ยเขาบรรยายฟ้องเขาไม่ได้บรรยายว่าจำเลยที่หนึ่งที่สองที่สามที่อยู่บนเรือนะนะนะครับว่าเป็นคนขับเรือนะเขาบอกว่าต่างคนต่างมีส่วนประมาท อัยการดาวเป็นคนบรรยายฟ้องเมื่อเช้านี้ก็คุยกับอัยการดาวนะนะครับนะครับก็เขาบรรยายว่าหนึ่งเมา นะกินกินกินเหล้ากินแอลกอฮอล์จนเมาแล้วนะครับและยังชักชวนลงเรือ แล้วก็เมาอีกนะครับแล้วก็คนขับเรือก็ไม่มีใบอนุญาตเพราะฉะนั้นทุกคนก็มีหน้าที่ต้องคอยดูแลเพื่อนทุกคนเพราะไปชักชวนกันมาแล้วเมากันหมด ก็ต้องไม่ให้เดินไปเดินมาเดี๋ยวลุกเดี๋ยวนั่งแล้วก็ไม่ให้เดินไปท้ายเรือแล้วก็ตกท้ายเรือซึ่งเป็นจุดอันตรายไม่มีเสื้อชูชีพไม่มีห่วงยางแล้วพอเกิดอุบัติเหตุปุ๊บก็ คนที่อยู่ท้ายเรือก็แจ้งช้าพอช้าปุ๊บ จอดเรือช้าก็เลยไปไกลพอวนกลับมาปุ๊บ ไม่เจอแตงโมแล้วนี่เขาบรรยายฟ้องแบบนี้ฮะ
แต่ถ้าทักชักชวนเนี่ยมันก็ไม่ได้เป็นการบังคับ
ครับ
ฉะนั้นเนี่ยความต่างมันก็จะอยู่ตรงนี้ในเมื่อชักชวนชักชวนไปเฉยๆแต่ก็ไม่ได้บอกว่าเฮ้ยคุณต้องดื่มเหล้าหรือว่าจะต้องทำตัวประมาท
ใช่ครับ ครับ ครับ ครับ
โอกาสที่มันจะอ่าได้รับการลงโทษมันก็มีน้อยใช่ไหม
เอ่ออันอันนี้คงชี้นำศาลไม่ได้ต้องรอศาลตัดสินนะครับเพราะว่ามีการเตรียมการเตรียมทั้งแชมเปญทั้งไวน์ทั้งอะไรหลายยี่ห้อเลยเตรียมไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ นะเพื่อชวนกันมาดื่มสุราอันนี้คือคำบรรยายฟ้องอัยการนะท่านจะได้ทราบนะครับ
แต่ทำไมอัยการเขาต้องไม่ฟ้องในคดีเดียวกันในเมื่อสองคนแรกถูกคำพิพากษาแล้วทำไมต้องแยกในส่วนตรงนี้
คือตอนแรกเนี่ยฟ้องเป็นคดีเดียวกันนะสี่บวกสองเป็นจำเลยมีหกคน
แม่น
นะครับหกคนแล้วเสร็จแล้วสองคนรับสารภาพ ตามประมวลกฎหมายวิธีวินัยความอาญาศาลก็ต้องสั่งพิพากษาคดีนั้นไปก่อนนะครับและแยกฟ้องอัยการก็แยกฟ้องภายในสิบห้าวันตามวิอาญาครับ
แต่ถ้าหากวันนี้สี่ท่านที่เหลือเนี่ยมีคำพิพากษาเป็นลบ
อืม ครับ
โอกาสที่มันก็จะมีผลต่างจากไอในส่วนของสองท่านแรกดีฮะ
ใช่ครับอ่าก็ก็ถ้าสมมุติว่าวันนี้ถ้าเกิดว่ายกฟ้องใช่ไหม
อ่ะฮะ
ท่านถามเนี่ย นะเป็นเรื่องสมมุตินะนะครับแต่ผมชี้นำศาลไม่ได้นะครับเอ่อถ้าอย่างนั้นมันก็จะจะต่างกับปกับเบิด
อ่ะฮะ อ่ะฮะ
นะครับอืม
เพราะว่ามันเป็นคดีเดียวกันนะมันยังมีความต่างได้ยังไงอ่ะ
เอ่อเป็นคดีเดียวกันแต่การกระทำคนละส่วน คำฟ้องของอัยการนะท่านอ่านละเอียดเนี่ยประมาณสิบกว่าหน้าเนี่ยนะครับเนี่ยเดี๋ยวผมให้ดูเนี่ยนะ
อืม
คำฟ้องเนี่ยนะครับ จะบรรยายว่าทุกคนมีส่วนประมาทต่างคนต่างประมาทไม่ใช่ตัวการร่วมนะ
อืม
นะครับอันนี้อันนี้คือคำฟ้องต่างคนต่างมีส่วนในการประมาท
ไม่ได้ร่วมกันฆ่า
ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่มีใครร่วมกันเพราะว่าเขาเป็นเพื่อนกัน นะครับคือแนวทางการสืบสวนสอบสวนสำนักงานตำรวจแห่งชาติเนี่ยภูธรภาคหนึ่งเนี่ยผมเข้าร่วมในการ พูดคุยเกี่ยวกับเรื่องความคืบหน้าคดีเนี่ยนะครับ เเขาก็ตั้งแรกๆก็ตั้งคดีฆาตกรรมเหมือนกันนะก็ดูว่ามีอะไรที่มันพอจะเป็นฆาตกรรมได้ไหม
อืม
นะนะพอดูแล้วมันไม่ได้ไม่ได้ก็เหลือเฉพาะเรื่องประมาท
อืม
ไม่ใช่ สังคมพูดอะไรเนี่ยสำนักงานตำรวจแห่งชาติเนี่ยโดยเฉพาะภูธรภาคหนึ่งเนี่ยเขาก็เอามาตั้งวางรูปคดีหมด
แสดงว่าเขาไม่ได้ตั้งร่วมประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นเสียชีวิตแต่แต่เป็นการสืบแต่เป็นการสืบว่าแต่ละคนมีพฤติกรรมยังไง
คือคือทุกข้อหา ใช่ครับเพราะว่าเพราะการที่จะแจ้งข้อหาฆ่าคนตายได้ที่ผมคุยกับตำรวจนะเขาก็พยายามจะตั้งนะว่าเออเฮ้ยมาสังคมบอกว่าเอ้ยมันน่าจะเป็นฆาตกรรมนะเขาก็พยายามจะตั้งแต่มันไม่มีหลักฐานไม่มีพฤติการอะไรที่มันจะดูแล้วมันจะเป็นเรื่องการฆาตกรรมเพราะว่าทุกคนเนี่ยเป็นเพื่อนสนิทกัน ชวนกันมาดื่มสุรานะครับเรื่องราวประมาณนี้ครับ ครับถ้ามีหลักฐานเนี่ยเขาแจ้งไปแล้วครับ นะครับแล้วเราก็ไม่เคยเห็นพยานหลักฐานเด็ดไม่เคยเห็นคลิปไม่เคยเห็นพยานคนไหนที่รู้เห็นเรื่องการฆาตกรรมเลย
และในส่วนของคุณอินฟลูเอนเซอร์แล้วก็พวก ดี เอส ไอ ที่ไปรวบรวมหลักฐานใหม่เนี่ยเอามาใช้ในการสืบพยานก่อนคำพิพากษาไหม
อืมไม่มีฮะอันนั้นนอกสำนวนนะฮะแล้วก็แล้วแล้วคนเหล่านั้นที่ท่านกล่าวถึงเนี่ยเป็นบุคคลซึ่งไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรในคดีเลยหนึ่งไม่ได้เป็นพยานสองไม่ได้เป็นญาติไม่ได้เกี่ยวข้อง
อืม
นะครับไม่ได้เกี่ยวข้องศาลท่านไม่ได้เอามาพิจารณานะครับ
แสดงว่าไม่มีหลักฐานใหม่ในการสู้คดีครั้งนี้กันเลย
ไม่ไม่มีไม่มีหลักฐานใหม่ไม่มี นะครับอย่างของคุณอัจฉริยะก็มีแค่คำพิพากษาของศาลอาญา
อืม
ซึ่งคุณอัจฉริยะโดนตำรวจยี่สิบเอ็ดคนฟ้องเรื่องหมิ่นประมาทศาลก็บอกว่าเป็นการติชมโดยสุจริตประเด็นแห่งคดีก็มีอยู่แค่นั้นนะครับ ครับไม่มีหลักฐานอะไรที่จะยืนยันว่ามีการฆาตกรรมหรือว่าตำรวจไปทำหลักฐานปลอมอะไรต่างๆไม่มีนะฮะไม่มีนี่ผมยืนยันได้เลย นะนะครับไม่ไม่มีหลักฐานปลอมในสำนวนไม่มีใครเสี่ยงหรอกครับเอาหลักฐานปลอมมาส่งศาลนี่ติดคุกหัวโตนะทั้งละเมิดอำนาจศาลทั้งใช้พยานหลักฐานเท็จทั้ง ปลอมใช้ไม่ไม่มีหรอกครับ นะครับแล้วประเด็นในคดีนี้ก็ไม่มีประเด็นอะไรอ่าอะไรนี่ฉี่เชออะไรก็ไม่มีนะมีตกท้ายเรืออย่างเดียวนะครับ
เรามองว่าคำตัดสินวันนี้จะหยุดพวกคนที่ออกมาเคลื่อนไหวได้เลยไหมคะ
เอ่อโดยโดยทั่วไปโดยมารยาทนะถ้าศาลตัดสินแล้วก็ไม่น่าจะมีใครไปเอาคำพิพากษาไปแกะทีละบรรทัดมาวิจารณ์นะอันนั้นก็อาจจะมีคดีละเมิดอำนาจศาลตามมาถ้าเอาคำพิพากษาไปวิพากษ์วิจารณ์มันทำไม่ได้นะ ยกเว้นวิชาวิพากษ์วิจารณ์ในเชิงวิชาการนะนะในเชิงวิชาการได้คำพิพากษา นะครับแต่ถ้าเอาไปกระแนะกระแหนอะไรนี้ไม่ได้นะครับก็ฝากพี่น้องสื่อมวลชนก็ต้องระวังเอาเอาไปวิจารณ์ได้แต่ต้องวิจารณ์โดยสุจริต ทางวิชาการและคู่ความถ้าไม่พอใจก็อุทธรณ์คัดค้านคำพิพากษาได้ นะครับ อืม ครับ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  ครับ
ในมือคืออะไรนะ?